ไม่ได้ iPhone เนาะ ใช่ป่ะครับ
Oppo
แล้วแล้ว นี่
Oppo Reno
อันนี้ใครใช้
หนูค่ะ
เอาหนูใช้แล้วของเก่าหนูใช้อะไร
Oppo
ใช้ Oppo โอเคงั้นอันนี้คือ iPhone เครื่องแรกใช่ไหมครับ
ค่ะ
Happy Birthday เอ้ยไม่ใช่ Happy New Year
ค่ะ
<laughs> อันนี้คือบัตรประชาชนก่อนแกะเลย อันนี้เครื่องศูนย์ไทยประกันหนึ่งปีมือหนึ่ง ดึงตรงนี้เวลาแกะก็จะมีสติกเกอร์ตรงนี้อ่าฮะข้างบนข้างล่าง
แกงไหน
เดี๋ยวนี้เขาเป็น เพื่อสิ่งแวดล้อมครับ <laughs> โอเค และนี่คือสิบห้าสีชมพูนะหวานแหวว เดี๋ยวทำ Apple ไอ ดี ให้ย้ายข้อมูลจากเครื่องไหน เครื่องเครื่องเดิมเอามาเลย
เครื่องนี้ นานไหมคะ
เอออย่างแรกทำ Apple ไอ ดี ก่อนนะแล้วถ้าเผื่อเราจะย้ายไลน์ย้ายอะไรเงี้ยย้ายได้แต่ถ้าเผื่อข้อมูลเราไม่เยอะก็ไม่นานถ้ามูลข้อมูลเราเยอะอาจจะใช้เวลาสักมีเวลาไหม สักสามวัน
สามวัน
<laughs> มาจากไหนครับ
ศรีราชาค่ะ
ศรีราชานะโอเคทำ Apple ไอ ดี ก่อนนะหรือจะหรือทำเองเป็น ทำเองเป็นไหม
ทำให้ก็ได้
ทำให้นะเดี๋ยวพี่ติดฟิล์มให้ใส่เคสให้ทำ Apple ไอ ดี ให้ ไลน์ย้ายให้โอเค บัตรประชาชนคืนแล้วอันนี้คืนด้วยครับอันนี้ไม่เอาแล้ว อ่านใช่ไหม มีเวลาเท่าไหร่
วันนี้ค่ะ
วันนี้ใช่ไหมเออได้ ทำให้อยู่แล้วครับก็เนี่ยดูดิดูดิกี่เครื่องเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่ข้างหลังอีกข้างหลังเนี่ย
อยู่เป็นเพื่อนกัน
<laughs> เพียบ